มาออกแล้ว ขณะนี้เพอร์เฟคซาร่าเป็นตัวนำภาดาเป็นตัวที่สอง น้องกรที่สาม อิลูชั่นที่สี่ เกียวโตที่ห้า ที่โค้งไปสาม เพอร์เฟกเพอร์เฟคซาร่าเป็นตัวนำ ภาดาเป็นตัวที่สอง อิลูชั่นที่สาม น้องกรที่สี่ เกียวโตที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง เพอร์เฟคซาร่าเป็นตัวนำน้องกรเป็นตัวที่สอง นี่เพอร์เฟคซาร่าเป็นตัวนำพาดาเป็นตัวที่สอง อิลูชั่นที่สาม นี่ เพอร์เฟคซาร่าเป็นตัวนำพาดาเป็นตัวที่สองอิลูชั่นที่สาม